ผมชื่อสมศักดิ์เตชะชีวพงศ์นะฮะเพิ่งเกษียณจากการทำงานมาเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา ช่วงระหว่างทำงานก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเท่าไหร่ก็เลยถือโอกาสนี้มาเข้าแคมป์นี้เพราะว่าที่ผ่านมาก็ศึกษาภาคทฤษฎีมาเยอะก็เลยอยากมาปฏิบัติดูว่าถ้ามาในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็สนใจเรื่องของมังสวิรัติมาระดับหนึ่งแต่ว่าพอไปลองทานอาหาร plant-based อะไรต่างๆมันก็รสชาติมันก็ไม่ค่อยดีแต่ว่ามาที่นี่ได้ทานอาหารมังสวิรัติทุกมื้อเป็นเวลา 3-4 วันก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าทำให้ดีรสชาติมันก็ใช้ได้ สิ่งที่ประทับใจก็คือจริงๆเป็นพื้นฐานหลายๆอย่างที่เรียนรู้มาบ้างแล้วแต่ว่าพอได้มาเข้าแคมป์เนี่ยก็มีรายละเอียดบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีมากกว่านั้นนะฮะยกตัวอย่างที่ผมทานข้าวไรซ์เบอร์รี่มานานแล้วเพิ่งจะมารู้ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีถึงจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีประโยชน์จริงๆหรือการออกกำลังกายเนี่ยผมก็ออกกำลังกายแบบ cardio มาตลอดแต่ว่าก็เพิ่งมารู้ว่าถ้าจะลดเบาหวานลงเนี่ยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก็จะช่วยได้มากขึ้นครับ เหมาะกับคนที่สนใจเรื่องสุขภาพแต่ว่าไม่เคยได้ลองปฏิบัติจริงนะฮะได้เข้ามาแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับคนอื่นๆด้วยว่ามีประสบการณ์ยังไงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราหลังจากกลับไปแล้วเนี่ยนำไปปฏิบัติได้มากยิ่งขึ้นครับ